ในตอนนี้นะครับทุกคนก็น่าจะต้องเจอสินค้าหนึ่งตัวนะครับที่ผ่านการประเมินมาแล้วว่าแทบจะไม่มีคู่แข่งอยู่ในประเทศไทยนะครับซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราก็จะมาเริ่มต้นนะครับที่จะตั้งราคาขายให้กับสินค้าตัวนี้กัน อย่างแรกนะครับนี่คือ mindset ที่คุณต้องจำไว้เสมอนะครับในการตั้งราคาขายของสินค้านะครับการขายสินค้าราคาที่ถูกเกินไปนะครับจะทำให้คุณเนี่ยไม่ได้กำไรเลยในท้ายที่สุดนะครับคนส่วนใหญ่นะครับพยายามจะขายสินค้าในราคาที่ถูกนะครับพอคิดว่าวิธีนี้นะครับจะทำให้ตัวเองเนี่ยสามารถสร้างยอดขายได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ความคิดนี้นะครับทำลายธุรกิจเนี่ยมานับไม่ถ้วนแล้วนะครับเลิกคิดหาทางนะครับว่าจะทำยังไงให้ได้ออเดอร์มากที่สุดแต่กลับกันนะครับให้คุณคิดว่าจะทำยังไงนะครับที่จะได้กำไรสูงที่สุดจากธุรกิจนี้นะครับ หลายคนนะครับก็อาจจะเคยเห็นผู้ขายบางคนเนี่ยโพสต์บนโซเชียลมีเดียใช่ไหมฮะว่าสามารถทำยอดขายเนี่ยได้ร้อยออเดอร์ต่อวันนะครับซึ่งสมมุตินะครับว่าราคาขายเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ถ้านำหนึ่งร้อยเก้าสิบมาคูณด้วยหนึ่งร้อยออเดอร์เนี่ยก็จะเท่ากับยอดขายนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทต่อวันนะครับซึ่งก็ดูเป็นตัวเลขที่ไม่แย่ถูกไหมครับ แต่นี่คือสิ่งที่หลายคนมองข้ามไปนะครับนั่นก็คือค่าใช้จ่ายและต้นทุนต่างๆนะครับอย่างเช่นต้นทุนสินค้าตัวนี้นะครับอยู่ที่เก้าสิบ บาทต่อออเดอร์นะครับอันนี้ก็เป็นค่าใช้จ่ายรวมนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าสินค้านะครับแล้วก็ค่าจัดส่งนะครับซึ่งหนึ่งร้อยออเดอร์เนี่ยก็รวมเป็นประมาณ เก้าพัน บาทแล้วก็ยังต้องมีค่าโฆษณาอีกนะครับอีกประมาณ เจ็ดพัน บาท เท่ากับว่ากำไรนะครับจะเหลือแค่เพียง สามพัน บาทเท่านั้นเองนะครับจากยอดขายเนี่ยหนึ่งร้อยออเดอร์ต่อวันนะครับสำหรับผมนะครับนี่ถือว่าเป็นกำไรที่น้อยมากๆนะครับเพราะถ้านำ สามพัน บาทมาหารด้วยหนึ่งร้อยออเดอร์เนี่ยจะเท่ากับว่ากำไรนะครับอยู่ที่ประมาณ สามสิบ บาทต่อออเดอร์เท่านั้นเองคุณอาจจะเคยเห็นบางคนนะครับที่โพสต์ยอดขายเนี่ยหลายพันออเดอร์ต่อวันถูกไหมครับบางคนทำออเดอร์ได้เยอะก็จริงนะครับแต่ขายสินค้าเนี่ยราคาถูกมากนะครับอาจจะแค่ประมาณ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะฮะหรือบางคนเนี่ยทำได้เป็นพันออเดอร์นะครับแต่กำไรต่อออเดอร์นะครับเหลืออยู่เพียงแค่ไม่กี่สิบบาทนะครับเพราะฉะนั้นจะมีความหมายอะไรนะครับถ้าคุณเนี่ยขายได้เยอะก็จริงนะครับแต่กำไรในธุรกิจเนี่ยแทบจะไม่มีถูกไหมครับถ้าคุณทำธุรกิจนะครับกับกำไร สิบถึงยี่สิบ บาทต่อออเดอร์เนี่ยจะเป็นอะไรที่ยากมากเลยนะครับถ้าคุณต้องการทำกำไรให้ได้หลายล้านบาทเพราะคุณต้องขายสินค้าเนี่ยเป็นจำนวนหลายแสนชิ้นนะครับซึ่งผมคิดว่านี่เป็นการเริ่มต้นที่ผิดนะครับแล้วก็เป็นวิธีการทำที่เหนื่อยมากๆแต่กลับกันนะครับถ้าผมขายสินค้าตัวเดิมเลยนะครับแต่ขายได้เพียงแค่ห้าสิบออเดอร์ต่อวันนะครับแต่ผมเนี่ยก็เพิ่มราคาขายนะครับจากเดิมหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทใช่ไหมครับผมเพิ่มขึ้นนะครับเป็นราคาสี่ร้อยเก้าสิบ บาท นะครับซึ่งต้นทุนสินค้าเนี่ยก็เท่าเดิมนะครับ ถ้านำ สี่ร้อยเก้าสิบ นะครับมาคูณด้วย ห้าสิบ ออเดอร์ต่อวันนะครับก็จะเท่ากับยอดขายนะครับ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนก็จะเห็นเลยว่าผมทำยอดขายได้เพิ่มขึ้นนะครับจากยอดออเดอร์เนี่ยที่น้อยลงกว่าเดิมเท่าตัวเลยถูกไหมครับ ต้นทุนสินค้านะครับก็ เก้าสิบ บาทนะครับคูณด้วย ห้าสิบ ออเดอร์ก็เท่ากับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ สมมุตินะครับว่าตีค่าโฆษณาเป็น เจ็ดพัน บาทเท่าเดิมนะครับถ้าหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วเนี่ยกำไรนะครับของผมก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับจากการขายเนี่ยได้เพียงแค่ ห้าสิบ ออเดอร์ต่อวันนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าจำนวนออเดอร์เนี่ยไม่ได้เป็นตัวชี้วัดความสำเร็จเลยนะครับแต่กำไรเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับและนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะครับบางคนขายได้หลายพันออเดอร์ต่อวันนะครับแต่กำไรเนี่ยยังน้อยกว่าคนที่ขายได้เพียงแค่ ห้าสิบ ออเดอร์ต่อวัน เพราะฉะนั้นนะครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยเลิกขายสินค้าในราคาที่ถูกเกินไป นะครับเพียงเพราะว่าตัวเองเนี่ยต้องการจะทำออเดอร์ให้เยอะแต่กลับกันนะครับให้ทุกคนเนี่ยขายสินค้าในราคาที่สูงขึ้นนะครับซึ่งนี่ก็ต้องเป็นราคาที่สมเหตุสมผลสำหรับผู้บริโภคด้วยนะครับซึ่งถ้าคุณมีกำไรในธุรกิจที่สูงนะครับถ้ามีข้อผิดพลาดวันไหนนะครับสมมติสินค้าตีกลับใช่ไหมฮะหรือสินค้าเสียหายเนี่ยคุณก็จะยังคงเหลือกำไรในธุรกิจอยู่นะครับแต่สมมตินะครับว่าถ้าพรุ่งนี้นะครับค่าโฆษณาเนี่ยสูงขึ้นนะฮะสมมติว่าค่าโฆษณาจากเดิมนะครับ เจ็ดพัน บาทถูกไหมครับได้กำไร สามพัน บาทนะครับแต่พรุ่งนี้เนี่ยค่าโฆษณานะครับขึ้นเป็น หนึ่งหมื่น บาทนะครับ กำไรเนี่ยก็จะหมดทันทีเลยถูกไหมครับสำหรับธุรกิจของคนที่ได้กำไรน้อยนะครับถ้าผมขายสินค้าในราคาที่สูงถูกไหมครับ สมมตินะครับว่าพรุ่งนี้เนี่ยค่าโฆษณาขึ้นนะครับผมก็ยังได้กำไรอยู่ดีเพราะฉะนั้นนี่ก็คือประโยชน์นะครับของการขายสินค้าในราคาที่สูงขึ้นนะครับเพื่อที่คุณเนี่ยก็จะได้มีกำไรนะครับแต่ถ้ามีข้อผิดพลาดตรงไหนนะครับหรือมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมในธุรกิจเนี่ยคุณก็จะยังมีกำไรนะครับที่สามารถนำกลับไปลงทุนในธุรกิจต่อได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับอย่าตั้งราคาขายสินค้าต่ำเกินไปนะครับผู้ที่มีกำไรเยอะกว่าชนะเสมอนะครับไม่ใช่จำนวนออเดอร์เมื่อคุณขายสินค้าที่มีกำไรสูงนะครับคุณก็จะมีงบประมาณที่สูงนะครับในการหาลูกค้าหนึ่งคน สมมุตินะครับว่าคุณขายสินค้าในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับและต้นทุนของคุณเนี่ยอยู่ที่เก้าสิบบาทนะครับนี่ก็เป็นต้นทุนก่อนตัดค่าโฆษณานะครับอันนี้ก็จะเป็นค่าสินค้าแล้วก็ค่าจัดส่งนะครับทำให้คุณนะครับเหลือกำไรอยู่หนึ่งร้อยบาทนะครับ นั่นหมายความว่านะครับคุณจะไม่สามารถใช้เงินเกินหนึ่งร้อยบาทได้แล้วนะครับในการหาลูกค้าหนึ่งคน ถูกไหมครับสมมุติว่าคุณจ่ายเงินโฆษณาให้กับ Facebook หกสิบบาทนะครับเพื่อหาลูกค้าหนึ่งคนเนี่ย ก็เท่ากับว่าคุณก็จะเหลือกำไรสี่สิบบาท ถูกไหมครับแต่ถ้าสมมตินะครับว่าค่าโฆษณาของคุณเนี่ยสูงขึ้นนะครับว่าในวันหนึ่งเนี่ย แล้วกลายเป็นว่าคุณนะครับต้องจ่ายเงินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเพื่อหาลูกค้าหนึ่งคน เท่ากับว่าคุณก็จะขาดทุนแล้วถูกไหมครับเพราะกำไรของคุณเนี่ยมีแค่หนึ่งร้อยบาทซึ่งนี่ก็คือข้อเสียเปรียบของคุณเลยนะครับเพราะถ้าคุณขายสินค้าที่มีกำไรน้อยมากๆนะครับแล้วถ้ามาเทียบกับคู่แข่งของคุณเนี่ยอย่างเช่นอันนี้นะครับก็ขายสินค้าในราคาสี่ร้อยเก้าสิบบาทใช่ไหมครับต้นทุนเท่ากันนะครับคู่แข่งของคุณเนี่ยก็มีกำไรสี่ร้อยบาทเลยนะครับนั่นหมายความว่าคู่แข่งของคุณนะครับสามารถใช้เงินเนี่ยได้ถึงสี่ร้อยบาทเลยนะครับในการหาลูกค้าหนึ่งคนถูกไหมครับถึงแม้ว่าคู่แข่งของคุณเนี่ยจะจ่ายเงินนะครับสามร้อยบาทเพื่อหาลูกค้าหนึ่งคนเนี่ยก็ยังได้กำไรอยู่ดีเพราะอย่าลืมนะครับว่าราคาสินค้านั้นสามารถเปลี่ยนได้เสมอนะครับวันนี้เนี่ยคุณตั้งราคาสี่ร้อยเก้าสิบใช่ไหมครับในอนาคตนะครับคุณก็สามารถจัดโปรโมชั่นนะครับแล้วก็ลดราคาลงได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าคิดว่าราคาเป็นสิ่งที่ตายตัวพยายามตั้งราคาสูงเข้าไว้นะครับแล้วก็ค่อยๆปรับลงมาก็ได้นะครับผมก็อยากยกตัวอย่างนะครับเป็นคำพูดของแดนเคนเนดีนะครับคนนี้เนี่ยก็เป็นนักการตลาดมืออาชีพนะครับเขาก็บอกไว้นะครับว่าใครก็ตามนะครับที่สามารถจ่ายเงินได้มากที่สุดเพื่อหาลูกค้าคนนั้นเป็นผู้ชนะนะครับคุณควรตั้งราคาขายนะครับให้ได้กำไรสองร้อยบาทขึ้นไปนะครับซึ่งขั้นตอนการตั้งเนี่ยก็ให้คุณนะครับหาต้นทุนสินค้าต่อชิ้นแล้วก็บวกด้วยกำไรสองร้อยบาทขึ้นไปนะครับซึ่งนี่ก็จะเป็นราคาขายสินค้าของคุณนะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับคุณก็ต้องลองคิดดูว่าราคาขายนั้นดูแล้วสมเหตุสมผลหรือไม่สมมุตินะครับว่าต้นทุนปืนนวดตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทผมก็หมายถึงต้นทุนนะครับในการนำเข้าสินค้ามาจากจีนนะครับแล้วก็ต้นทุนนะครับในการส่งของไปให้ลูกค้าของเราซึ่งสมมุตินะครับว่าอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับถ้าผมบวกกำไรสองร้อยบาทเนี่ยก็จะเท่ากับราคาขายนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทซึ่งดูแล้วเนี่ยก็ยังสมเหตุสมผลอยู่นะครับและถ้าผมบวกกำไรเจ็ดร้อยบาทนะครับก็จะได้เป็นราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับก็ยังสมเหตุสมผลอยู่ดีนะครับเพราะว่าผมเนี่ยก็เคยเห็นคนขายปืนนวดตัวนี้เนี่ยอยู่ในราคา สองพัน กว่าบาทนะครับเกือบ สามพัน เลยก็ยังมีลูกค้าสั่งซื้อนะครับและสมมุตินะครับว่ารองเท้านวดอันนี้เนี่ยมีต้นทุนอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับและถ้าผมบวกกำไรไปสองร้อยบาทนะครับก็จะได้ราคาขายเป็นสี่ร้อยเก้าสิบนะครับซึ่งดูแล้วเนี่ยก็ยังสมเหตุสมผลอยู่นะครับแต่ถ้าผมบวกกำไรนะครับไปเก้าร้อยบาทเนี่ยทำให้ราคาขายนะครับเป็น หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะครับอันนี้เนี่ยราคาก็จะเริ่มสูงเกินไปแล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับแต่ละสินค้าเนี่ยก็แตกต่างกันออกไปนะครับหาราคานะครับที่ดูเหมาะสมกับสินค้าของคุณนะครับแต่จำไว้เสมอนะครับว่าอย่าขายสินค้าในราคาที่ต่ำเกินไปทุกครั้งที่ผมขายนะครับผมก็จะตั้งราคาที่สูงไว้เสมอนะครับและหลังจากนั้นนะครับก็ค่อยๆปรับลงได้ในอนาคตทีนี้เรามาทบทวนนะครับจุดที่พวกเราอยู่กันก่อนนะครับตอนนี้เนี่ยทุกคนนะครับก็อยู่ใน step แรกถูกไหมครับในห้าขั้นตอนสู่ความสำเร็จในการขายของออนไลน์นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยทุกคนก็หาไอเดียสินค้ากันได้แล้วนะครับแล้วก็ประเมินแล้วว่าสินค้าเนี่ยไม่มีคู่แข่งอยู่ในไทยถูกไหมครับทีนี้เป้าหมายของเรานะครับก็คือการตั้งราคาให้กับสินค้าที่หามาได้ เพื่อที่เรานะครับก็จะได้นำข้อมูลตรงนี้เนี่ยมาสร้าง sales page ในบทเรียนถัดไปนะครับและหลังจากนั้นนะครับในบทเรียนข้างหน้าเนี่ยเราก็จะนำสินค้าตัวนี้มาทดสอบกันนะครับโดยการยิงโฆษณาออกไปดูนะครับว่าสามารถสร้างยอดขายได้จริงไหมซึ่งให้พูดตามหลักแล้วนะครับพวกเราเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่าไอเดียสินค้าที่หามานะครับจะสามารถขายได้จริงหรือไม่นะครับหลังจากทดสอบโฆษณาแล้วเพราะฉะนั้นนะครับสาเหตุที่ผมพูดเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เป็นเพราะว่าหลายคนนะครับเสียเวลานะครับหลายวันนะครับผมต้องย้ำว่าหลายวันนะครับในการหาต้นทุนสินค้าที่ชัดเจนนะครับแล้วก็เสียเวลานะครับในการตั้งราคาขายเนี่ยที่ perfect ขึ้นมา ซึ่งเราจะเสียเวลาไปเพื่ออะไรนะครับในเมื่อเรายังไม่รู้เลยว่าสินค้าจะขายได้หรือไม่ ถูกไหมครับเป้าหมายของเรานะครับก็คือการนำไอเดียสินค้าตัวนี้เนี่ยมาทดสอบให้เร็วที่สุดนะครับว่าขายได้หรือไม่ได้เพราะฉะนั้นนะครับในการตั้งราคาขายสินค้าตอนนี้ พวกเรานะครับจะตั้งราคาขายแบบคร่าวๆนะครับและรีบนำข้อมูลตรงนี้เนี่ยมาทดสอบสินค้าให้เร็วที่สุดและหลังจากนั้นนะครับถ้าสินค้าเนี่ยถูกพิสูจน์แล้วนะครับว่าขายได้จริงเนี่ยเราถึงจะค่อยมาคำนวณต้นทุนโดยละเอียดอีกรอบกันและราคานะครับก็สามารถปรับเปลี่ยนได้อยู่แล้วในอนาคต เพราะฉะนั้นนะครับผมไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยเสียเวลามากเกินไปนะครับในการตั้งราคาขายนะครับตัวของผมเนี่ยก็ใช้เวลาไม่เกินสิบนาทีนะครับในการคิดราคาขายสินค้าขึ้นมา ซึ่งก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเราต้องหาต้นทุนสินค้าต่อชิ้นนะครับแล้วก็บวกด้วยกำไรสองร้อยบาทขึ้นไปนะครับเท่านี้นะครับพวกเราก็จะได้ราคาขายของสินค้านะครับ ทีนี้นะครับเรามาพูดถึงวิธีการคำนวณต้นทุนสินค้ากันนะครับขั้นตอนแรกนะครับก็ให้ทุกคนไปที่เว็บไซต์ alibaba dot com นะครับแล้วก็ให้ทำการค้นหาสินค้าของคุณนะครับ ในตอนนี้นะครับผมก็เข้ามาอยู่ในเว็บไซต์ Alibaba แล้วนะครับซึ่งแทนที่ทุกคนนะครับจะต้องใส่ชื่อสินค้าภาษาอังกฤษเข้าไปนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับมาตรงไอคอนตรงนี้นะครับที่เป็นรูปกล้องนะครับให้กดเข้าไปนะครับ ทีนี้นะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยอัปโหลดรูปภาพสินค้าของตัวเองเข้าไป นะครับสมมุตินะครับว่าผมเจอสินค้าตัวหนึ่งนะครับเป็นน้ำพุสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับซึ่งผมก็เห็นนะครับว่าผู้ขายคนนี้เนี่ยกำลังสเกลโฆษณาอยู่นะครับมีโฆษณาหลายแบบนะครับและผมคิดว่าน่าจะใช้งบประมาณหลายหมื่นบาทต่อวันนะครับเพราะฉะนั้นสินค้าตัวนี้เนี่ยก็น่าจะขายดีพอสมควรนะครับ ซึ่งในเว็บไซต์นี้นะครับก็มีรูปภาพของสินค้าที่ชัดเจน ให้ทุกคนนะครับกดคลิกขวาแล้วก็เซฟรูปภาพนะครับ หรือทุกคนนะครับก็สามารถกด screenshot นะครับแล้วก็ถ่ายภาพของสินค้าไว้ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทุกคนกลับไปที่ Alibaba นะครับแล้วก็กดอัปโหลดรูปภาพนะครับ เห็นไหมครับทีนี้เนี่ยเราก็จะได้เจอรายการสินค้าแล้วนะครับซึ่งหลักการประเมินต้นทุนสินค้านะครับก็ให้ทุกคนนะครับมาดูที่ pattern ของราคานะครับซึ่งจากที่ผมเลื่อนดูนะครับก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยจะเริ่มต้นนะครับที่สิบดอลลาร์นะครับและส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะจบที่ราคาสิบสองดอลลาร์เห็นไหมครับ ซึ่งสินค้าของแต่ละคนเนี่ยก็ต่างกันนะครับก็ให้ทุกคนค่อยๆดูนะครับว่า pattern ของราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ แต่สำหรับสินค้าตัวนี้นะครับน้ำพุสัตว์เลี้ยงเนี่ยราคาส่วนใหญ่นะครับจะอยู่ที่ สิบสอง ดอลลาร์นะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับมาที่ Google แล้วก็ค้นหานะครับคำว่า ยู เอส ดี to ที เอช บี นะครับก็คือการแปลงเงินดอลลาร์เป็นเงินไทยนะครับแล้วก็ให้ใส่ราคาสินค้าเข้าไปนะครับ อันนี้นะครับผมก็ใส่ราคาไปนะครับเป็น สิบสอง ดอลลาร์นะครับซึ่งก็จะเท่ากับเงินไทยนะครับประมาณ สี่ร้อยสามสิบ บาทนะครับ หลังจากที่เราได้เช็คใน Alibaba นะครับเราก็ได้รู้แล้วว่าน้ำพุสัตว์เลี้ยงเนี่ย ราคานะครับโดยเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบ บาทนะครับซึ่งนี่ก็เป็นราคาโดยเฉลี่ยนะครับถึงเวลาจริงที่เรานำเข้าเนี่ยผมมั่นใจนะครับว่าสินค้าเนี่ยจะต้องถูกกว่านี้หลายเท่าอยู่แล้วเพราะทุกคนอย่าลืมนะครับว่าเราทำการเช็คราคาผ่าน Alibaba นะครับแต่เมื่อถึงเวลานำเข้าจริงนะครับเราจะใช้บริการของชิปปิ้งนะครับซึ่งชิปปิ้งนะครับก็จะไปต่อรองราคากับโรงงานให้เราเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้แหล่งสินค้าที่ถูกกว่านี้ แต่ในเบื้องต้นนะครับเราก็จะคิดว่าราคาเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบ บาท หลังจากนั้นนะครับผมก็จะบวกค่าใช้จ่ายหนึ่งอย่างเข้าไป นะครับนั่นก็คือค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับอย่างเช่นนะครับค่าจัดส่งสินค้าจากบ้านของพวกเราเนี่ยไปหาลูกค้าถูกไหมครับหรืออาจจะเป็นค่าสินค้าตีกลับนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายจิปาถะอื่นๆเลยนะครับผมก็จะบวกไปหนึ่งร้อยบาทนะครับนั่นเท่ากับว่านะครับเราก็จะได้ต้นทุนสินค้าต่อชิ้นโดยเฉลี่ยเนี่ย อยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบ บาทนะครับสิ่งนี้ก็คือวิธีการคำนวณต้นทุนที่ผมใช้นะครับทุกคนนะครับไม่จำเป็นต้องละเอียดหรือ in detail ขนาดนั้นนะครับให้ค้นหารูปภาพใน Alibaba นะครับแล้วก็ดูนะครับว่าราคาส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้บวกด้วยหนึ่งร้อยบาทซึ่งนี่ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติมนะครับเราก็จะบวกเผื่อไว้ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะได้ต้นทุนสินค้าต่อชิ้น นะครับซึ่งก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับเมื่อคุณนำเข้าด้วยชิปปิ้งนะครับในสถานการณ์จริงเนี่ยต้นทุนจะถูกกว่านี้นะครับจากประสบการณ์นะครับที่ผมทดสอบสินค้ามาหลายร้อยตัวเนี่ย เมื่อถึงเวลาจริงนะครับเมื่อนำเข้าสินค้าเนี่ยต้นทุนสินค้าจะถูกกว่าที่เราคิดหลายเท่านะครับ แต่ในตอนแรกนะครับผมก็จะพยายามตั้งต้นทุนเนี่ยให้สูงไว้ก่อนเสมอนะครับเพื่อที่จะเป็นการบังคับนะครับให้ผมขายสินค้าในราคาที่สูงขึ้น ซึ่งเมื่อเรารู้ต้นทุนสินค้าโดยเฉลี่ยแล้วนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยมาบวกด้วยกำไรสองร้อยบาทขึ้นไปเราก็จะได้ราคาขายของสินค้านะครับทีนี้ก็ให้ทุกคนลองมาคิดดูนะครับว่าถ้านำราคาต้นทุนเนี่ยมาบวกด้วยกำไรสองร้อยบาทนะครับ ราคาสินค้าที่คุณได้เนี่ยจะยังสมเหตุสมผลอยู่ไหมนะครับอย่างเช่นอันนี้นะครับก็บวกได้เป็นราคาเจ็ดร้อยสามสิบบาท ซึ่งนี่ก็ยังเป็นราคาที่สมเหตุสมผลนะครับเพราะว่าตัวน้ำพุสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็เป็นสินค้านะครับที่มี perceived value นะครับหรือดูมีมูลค่านะครับและยิ่งเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับราคาเจ็ดร้อยสามสิบเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับทีนี้นะครับถ้าเราบวกด้วยกำไรสามร้อยก็จะเป็นราคาขายนะครับแปดร้อยสามสิบอันนี้ก็ยังเป็นราคาที่เหมาะสมอยู่เช่นกันนะครับ ซึ่งผมมั่นใจนะครับว่ามีบางคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็กำลังคิดนะครับว่าราคา แปดร้อยสามสิบ เนี่ยสูงเกินไปนะครับ แต่ความคิดนี้นะครับอาจเป็นเพราะว่าคุณไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายนะครับที่จะสนใจซื้อสินค้าแบบนี้หรือเปล่าถูกไหมครับ สมมุตินะครับว่าคุณเป็นเจ้าของสัตว์เลี้ยงเนี่ยคุณก็ต้องอยากซื้อน้ำพุสัตว์เลี้ยงที่ดีที่สุดให้ถูกไหมครับแล้วเจ้าของสัตว์เลี้ยงทุกคนนะครับก็รักหมาและแมวตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับลูกค้าก็จะยอมซื้อสินค้าในราคาที่สูงขึ้น ถ้าแลกกับคุณภาพของสินค้าที่ดีนะครับ และสาเหตุที่ผมบอกนะครับว่าราคาเนี่ยยังไม่สูงเกินไปนะครับ ก็เพราะว่าในอดีตนะครับผมก็เคยขายน้ำพุสัตว์เลี้ยงเหมือนกันนะครับ ซึ่งผมก็ขายอยู่ในราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่สินค้าที่ผมขายเนี่ยจะเป็นคนละเวอร์ชันกันนะครับ ก็จะเป็นสินค้าเวอร์ชันเก่าหน้าตาแบบนี้นะครับ ซึ่งในตอนนั้นนะครับผมก็เป็นผู้ขายคนแรกๆบน Facebook นะครับ ทำให้ตอนนั้นเนี่ยผมแทบจะไม่มีคู่แข่งเลยนะครับ และผมก็สามารถขายสินค้าได้ในราคาที่สูงนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมอยากให้ทุกคนคิดนะครับว่าถ้าคุณนะครับเลือกขายสินค้าที่ไม่มีคู่แข่ง ถูกไหมครับ ทุกคนเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวนะครับที่จะตั้งราคาสูงเกินไปนะครับ เพราะว่าคุณเนี่ยก็จะเป็นคนนะครับที่ขายสินค้าตัวนี้เนี่ยแรกๆอยู่แล้วในตลาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบน Facebook หรือบน TikTok นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยกล้าที่จะตั้งราคาขายที่สูงนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับลองใช้วิธีนี้คำนวณนะครับหาราคาขายสินค้าที่ตัวเองเลือกมาดูนะครับ ซึ่งผมก็ต้องย้ำนะครับว่าคุณไม่ควรเสียเวลานะครับในการตั้งราคาขายเนี่ยนานเกินไปนะครับ ใช้เวลาประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีเนี่ยก็เพียงพอแล้วนะครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับในการตั้งราคาขายสินค้า คุณควรลงท้ายราคาขายนะครับด้วยเลข เจ็ดสิบ หรือ เก้าสิบ นะครับ อย่างเช่นนะครับคุณควรตั้งราคาเนี่ยเป็น เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแทนที่จะเป็น หนึ่งพัน บาทนะครับ หรือ แปดร้อยเก้าสิบ นะครับแทนที่จะเป็น เก้าร้อย สี่ร้อยเก้าสิบ นะครับแทนที่จะเป็น ห้าร้อย นะครับ หรือคุณนะครับก็สามารถลงท้ายด้วย เจ็ดสิบ ก็ได้นะครับ ก็เป็น เก้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ห้าร้อยเจ็ดสิบ แบบนี้นะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นตัวเลขนะครับที่ผมได้ผ่านการทดสอบมาในอดีตนะครับ ว่ามีเปอร์เซ็นต์การซื้อสูงที่สุดจากร้านค้าของผมนะครับ ซึ่งคุณนะครับก็สามารถจัดโปรโมชั่นตามสไตล์ของคุณได้เลยนะครับ จัดส่งฟรีนะครับ ลดราคา สามสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งผมแนะนำนะครับว่าอย่าเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะบางครั้งนะครับลูกค้าในปัจจุบันเนี่ยก็เข้าใจการตลาดพอสมควรแล้วนะครับ ซึ่งการที่เราตั้งโปรโมชั่น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในบางครั้งเนี่ยก็อาจจะดูมากเกินไปนะครับ และทำให้ดูไม่น่าเชื่อถือนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับจากที่ผมทดสอบเนี่ย สามสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกำลังโอเค หรือคุณนะครับก็สามารถจัดเป็นโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งก็ได้นะครับ ซึ่งโปรโมชั่นของคุณนะครับก็ต้องมี deadline เสมอนะครับ จัดส่งฟรีนะครับหากสั่งซื้อวันนี้เห็นไหมครับก็จะมี deadline นะครับเหลือนี้นะครับก็เป็นโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งนะครับจบลงภายในสามวันนะครับ หรือคุณนะครับก็อาจจะเขียนเวลาที่ชัดเจนไว้เลยนะครับว่าวันที่เท่าไหร่เดือนที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเสนอการันตีนะครับ หากไม่ได้ผลยินดีคืนเงินนะครับ หากไม่พอใจยินดีคืนเงินนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับที่จะเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าอย่างมากเลยนะครับ ทดลองฟรี สามสิบ วันนะครับ หากไม่พอใจยินดีคืนเงิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้ความคิดสร้างสรรค์นะครับ สร้างข้อเสนอในแบบของคุณขึ้นมานะครับ ราคาและข้อเสนอที่ดีนะครับ ก็เป็นส่วนช่วยในการเพิ่มยอดขายนะครับ แต่คุณนะครับก็ยังไม่จำเป็นที่จะต้องกังวลกับมันมากเกินไปในตอนนี้นะครับ เพราะเป้าหมายของเราตอนนี้นะครับ ก็คือการนำสินค้าเนี่ยไปยิงโฆษณาทดสอบให้เร็วที่สุดนะครับ ซึ่งนี่ก็คือตัวอย่างข้อเสนอที่ผมใช้ประจำเลยนะครับ สั่งซื้อวันนี้นะครับลดราคา หกสิบเปอร์เซ็นต์ จัดส่งฟรีนะครับ หากไม่พอใจยินดีคืนเงินภายใน เจ็ด วัน นี่เป็นข้อเสนอนะครับที่ผมเกือบใช้ทุกสินค้าเลยนะครับ ก็จะเป็นโปรโมชั่นนะครับลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออีกตัวนะครับก็จะเป็นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับ แต่ผมก็จะตามด้วยการจัดส่งฟรีนะครับ แล้วก็ไม่พอใจยินดีคืนเงินนะครับ ซึ่งทุกคนนะครับก็สามารถลองนำข้อเสนอพวกนี้เนี่ยไปปรับใช้ดูนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็มีเนื้อหาเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปครับ